สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวกรงนกเขาใหญ่ วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด มกราครับ ส่งงาน ครับ ไม่ได้ส่งนาน นี่นะครับ สิบเอ็ด สิบสาม ใบครับ สิบสาม ใบ นี่ครับ กล่อง กล่องนี้ใส่อย่างละสองใบนะครับ กล่องใหญ่ครับ ผมใส่สองใบ สองใบ นี่ครับ ส่งงาน สิบเอ็ด ใบนะครับ นี่นะครับ งานก็จะประมาณนี้ นี่ครับ หัวก็จะประมาณนี้ครับ สิบเอ็ด ใบครับ ส่ง สามโมง สี่โมงเย็นนี้ นี่ครับ ส่งวันนี้เลย นี่นะครับ นี่ครับ งานไม่ได้ย้อมสีครับ เป็นไม้สีอยู่แล้วนะครับ ทาแค่แลกเกอร์เฉยๆ นี่ครับ ทรงสวยนะครับ นี่ครับ อาจารย์ท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะครับ แต่ต้องจองคิวนะครับ ว่าคิวยาว ตอนนี้คิวยาว ครับผม ทำไม่ทันนะครับ ทำคนเดียว นี่ครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาถามทักถามได้นะครับ แต่ต้องจองคิวนะว่าคิวยาว ครับผม ติดต่อได้ที่ ศูนย์หกสอง เจ็ดเจ็ดเก้า สี่หนึ่งเก้าห้า นะครับ นี่ครับ ตอนส่งผมไม่ได้เอาหัวขึ้นอย่างนี้ครับ ผมเอาหัวใส่ในกรงไว้ นี่ครับ อันนี้มาถ่ายรีวิวให้ดูเฉยๆนะครับ ครับ ยังไงก็สนใจก็ทักมาได้นะครับ ขอบคุณครับ